เผยสมบัติโบราณของเจ้าพระยาวิไชเยนทร์ที่ถูกค้นพบที่ลพบุรีครับ มีหลายชิ้นมากเลยครับ ไปทำความรู้จักกันครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเจ้าพระยาวิไชเยนทร์หรือคอนสแตนตินฟอนคอนนะครับขุนนางคนสนิทในสมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับเขาเนี่ยเป็นชาวกรีกนะครับ มีอำนาจวาสนาในสมัยนั้นมากครับ แล้วก็เป็นชาวคาทอลิกนะครับ มีสมบัติที่เขาเจอเป็นหลายชิ้นมากมายครับ ไปดูชิ้นแรกกันเลยครับ คือถ้วยกาเหล็ก เป็นเงินกระไหลสมัยพระเจ้าหลุยที่ 14 ครับ มีฝีมือประณีตของช่างทำอย่างดีมากครับ ที่ยังเหลืออยู่ถึงทุกวันนี้ครับ ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ชิ้นที่ 2 ภาชนะเงินรูปสะเภาจีนครับสำหรับใส่กำยานเครื่องสักการะเอาไว้ใช้ในพิธีศีลมหาสนิทนะครับ ก็ถูกค้นพบความงามยังเหมือนเดิมเลยครับ เนียนกริบเลยครับ ชิ้นที่ 3 ที่ 4 ก็เป็นเชิงเทียนครับผม ส่วนชิ้นที่ 5 คือฐานทองเหลืองลายบัวกลีบนะครับ น่าจะเป็นฝีมือช่างสมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับสำหรับรองไม้กางเขนแต่เสียดายที่องค์ไม้กางเขนหลุดหายไปครับ ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญที่ยังสืบทอดมาถึง